โอเคผมสวัสดีทุกท่านด้วยผมในรายการบาสเกม ซี ที วี ครับผมวันนี้เราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า เกมเอ่ออะไร ไฮ ดอท ไอ โอ นะครับผมมันอ่าวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับโอเค เอาเรื่องมาดีเลยนะครับ ในซีเราจะได้เป็นทีมตามหาหรือว่าทีม ซ่อนนะครับ เออเจ้าอ๋อ แล้วผมมีคนเดียวครับจำหาจำจำครับ ช่วยๆกันจำครับเม้นด้วย เอาผมพลาดตรงไหนไปนะครับกระถางมีสอง โซฟามีสองถังน้ำมีหนึ่งกล่องมีกี่ใบหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกกล่องมีหกใบ ตรงพื้นอีกหนึ่งเป็นเจ็ดคอม สองหน้าจอมีแป้นพิมพ์ด้วยเดี๋ยวมาครับ โอเคมาต่อครับเมื่อกี้ตาเลี่ยงนะครับผมโอเคต่อต่อต่อมาเอาอ๋อไม่ใช่โน้ตบุ๊กมีหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โซฟามีหนึ่งอะไรมีหนึ่งบ้างเอออย่างละหนึ่งเอาจับจับจับตรงนี้ไม่มีคอมก่อนนะนะ โอเคไปไปไปไฟอ่ะเจ้ามีตัวด้วยเหรอ อ่าไอสัตว์ไม่ได้แอมกูหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะ อ่ะ what the fuck สมุดไม่ควรจะอยู่ตรงนี้โทรศัพท์ไม่อยู่ตรงนี้ เอาเดี๋ยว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  ไปต่อไหนสิหัวใจขอบคุณครับโซฟา หนังเอาหนังสมุดอยู่นี่เหรอ คอมจำได้ว่าตรงไหนไม่มีนะ ตรงนี้ยังไม่มีคอมโอเคถูกต้องกล่องมีหกใบครับหนึ่ง สอง มันไม่ใช่นี่เหรอ โซฟามีสองถูกแล้ว อันนี้ไม่ได้นับจะมีอยู่เอาเส ไหนดูสิ เดินอ้อมเดินอ้อม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือดวงเดียว เราต้องเสี่ยงเว้ย อะเจ้า what the fuck โอ้ อ่าเอาไอสัตว์ให้ให้กูมาเก็บต่อไปเลยเหรอ เราจะเล่นกันทั้งหมดสองเกมก็พอครับวันนี้มาสั้นๆครับวันนี้แก้เครียดแก้เครียด อ่า อืมตรงไหนเนียนๆดี เอาเบียดพี่มึงอะไอสัตว์ เดี๋ยวเราจะพาเล่นเนียนๆครับ เห็นเขาบอกว่าตรงนี้เนียนสุด เจ้า what the fuck โอเค เฮ้ยมันเข้ากันนะ นะผมโอเคเดี๋ยวเรารอเกมเริ่มครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไหนดูเซ่ มันจะเห็นเราหรือเปล่าไอ้คนเดิมมันเนี่ยเพิ่มเติมคือ ในซีบีสิบเอ็ดคนครับใครจะโดนหนึ่งครับ เกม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 เนี่ยเราเนียนสุดแล้วนะครับเนียนจริงๆอ่ะเอามาสีเหมือนนะ สีเหมือนสีเหมือน กล่องอ่ะ โอ้โหมึงก็ข้ามซะตรงนี้ไปมึงไม่ตีมันนะ โอ้ เขียนนะครับ อะไรวะ นะผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินครับท้าทายหน่อย เปลี่ยนรูปแบบ โอเคครับโอ้จบ สะดุ้ง ไอ้สัตว์แน่วะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยเราคงจะนั่นเกิดไปไม่น่าไปเถียงว่าอะไรวะเลยนะไหนดูสิ ทีมตาหายอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรครับด่านนี้เราชินครับ จำจำหน่อย ไหนดูสิ ขอไปจำแป๊บหนึ่งครับ โอเค จำได้แล้วข้ามข้ามไป โอเคขอเวลาจำเรียบร้อยครับ จำเรียบร้อยครับบอกแล้วครับ บอกแล้วเวลาจำเรียบร้อย ปลั๊กไฟ เพิ่งรู้ว่าปลั๊กไฟมันก็มีเฮ้ย มันไม่มีสักอันเลยฮะ กล่องซ้อนกันด้วยตู้ อืม จำเป็นบางส่วนเอาไว้ ไหนดูสิ แผ่นดิสตู้ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ครับ ปะโท ท้าทายท้าทายอ่ะ ท้าทายครับมันท้าทายครับเลยคนหนึ่งครับ อันนี้หรือเปล่า มันต้องมีความท้าทายเกิดขึ้นครับอีกคนหนึ่งไปไหน จบเกมแล้วไอ้เหี้ยคนสุดท้ายแม่งเนียนนะวะ อ๋อไอ้คนสุดท้าย เอาไม่ใช่เหรอ ขอเวลาหา แป๊บ หนึ่งครับ โอเคครับมันว่าเอกสาร คำใบ้คือเอกสาร คำใบ้คืออะจะ what the fuck อ๋อเอกสารนี่ไง อ๋อนี่เอาผมตีแสดงผมตีไม่โดนแล้วครับโอเค สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ